สวัสดีค่ะพี่น้อง Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่หรือว่าสวนโคกมืด เกษตรครอบครัวค่ะ มาเลาะสวนยามแลงค่ะพี่น้อง หมากนัดสับปะรด ก็ถือว่าปลูกได้ค่ะ ได้กินทนแล้งจริง นี่บ่ได้ดูแลกะได้กินค่ะพี่น้อง ที่ปลูกในเขตโคกดินแฮ่ได้เนาะ หมากนัด ลิ้นจี่ ฝรั่ง ลำไย เงาะก็ปลูกได้ มะม่วงเนาะ มะม่วงมานี่ แล้วก็มะนาว มะนาว ที่ปลูก ทับทิมกำลังปลูกค่ะ เชอรี่ ส้มโอ แต่ยังบ่ได้กินหมากกินผล <laughs> ส้มโอ ละมุดก็กำลังเกิดดอกค่ะ ละมุด สิ่งที่ปลูกง่ายที่สุดคือลิ้นจี่ ฝรั่ง ลำไย มะม่วง อันนี้ ง่ายแล้วก็ทนแล้งอีหลีพี่น้องนี่ ปีแรกบ่ได้ดูแลเนาะ ลิ้นจี่ พอปีเขาเห็นติดดอกติดหน่วยให้กินแล้ว โอ้ย นี่ ใหญ่เลย เริ่มใหญ่ แต่ปีนี้บ่เป็นหน่วยค่ะ อากาศร้อนมาก ของไผก็บ่เป็นพี่น้อง อากาศร้อนก็บ่เป็นเนาะค่ะ มะพร้าวพี่น้องลืม ปลูกในโคกดินแฮ่ได้นี่ มะพร้าว ส้มโอ มะพร้าว เงาะ ทุเรียนนี่ยังปลูกบ่ได้ค่ะพี่น้อง ยังไม่มีสูตร ปลูกแนวใดก็บ่รอดค่ะ มะยงชิดกำลังปลูก บ่รู้ว่าสิรอดอยู่บ่ ขนุนกะรุ่นนั้นเนาะ ติดหน่วยแล้วบัดหนอนเจาะค่ะพี่น้องเลย บ่ได้กิน หล่น พืชผลที่ปลูกไว้ ลิ้นจี่นี่ได้กินจริงค่ะพี่น้อง ปีที่แล้วเนี่ย ปีนี้ว่าสิดก อากาศร้อนบ่ติดหมากซ้ำค่ะ นี่ บรรยากาศยามแลงพอ ฝั่งนั้นก็เพิ่งปลูกไป มีหมากนาว ฝรั่ง ทับทิม แล้วก็พีนัทบัตเตอร์ต้นนึงเนาะค่ะ ปลูกได้สองแถวแล้ว เลาะสวนเนี่ย ยามแลงนี่แหละค่ะพี่น้อง ส่วนฝรั่งมักซิดา เบิดสุด ช่วงนี้ ว่าเบิดสุดนี่ หลักเป็นแล้วนี่ สิเอาถุงมาห่อแล้วค่ะพี่น้อง นี่สองหน่วย อากาศร้อน ติดดอก ดอกก็ล่นแบบนี้ อันนี้ก็บ่แม่นบ่นี่ อ๋อ ถุงเปื่อย เอ๊ะ แล้วก็มาหาเก็บกินเชอรี่ดีกว่า นี่ แดงบ่แดงก็จิ้มพริกเกลือค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า นี่ อร่อย นกก็กิน คนก็กิน กำลังติดดอกอีกพี่น้องเห็นไหม ดอกน้อยๆ เต็มเลย โอ้ย กำลังติดดอกอีกแล้ว ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ